สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่าโคร นักฆ่านะครับผม ในโหมด Legendary นะครับผม วันนี้จะมาสอนเล่นนะครับผม มาดูจากการโจมตีเลยนะครับผม การโจมตีเต็ม การป้องกันน้อย ก็คือเอาใหม่เอาใหม่ การโจมตี ห้าการป้องกันหนึ่งประโยชน์ใช้งานสาม อ่ะ ไม่ต้องพูดอะไร ทำเพลงอะไรแล้วไปไปเละเดี๋ยวสอนให้ดูนะครับผมสนี่ ถ้าสมมติโคยิงแบบนี้ มันก็จะติดพิษ ถ้าสมมติยิงใกล้ปุ๊บ หนึ่งพันตั้งเยอะไปนะ ก็หมายถึงว่าตัวเนี้ย ถนัด ระยะใกล้มากกว่า เอ้ยระยะใกล้มากกว่านะครับผม อ่ะ สเต็ป ปื๊บ ปื๊บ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 ประมาณนี้ นะครับผมสำหรับอีกาเรา ปื๊บแบบนี้ปื๊บปื๊บปื๊บแบบนี้เลย แบบนี้ฮึบฮึบ เออแบบนี้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะอืบอืบอืบ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วนี่ไง โคปามีดอาบยาพิษออกไปสามเล่ม ถ้าไม่ตายของเขา คือ เขาจะ <laughs> ไม่ต้องแล้ว งั้นคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ